กางเกงตัวแรกผ่าน อันนี้เสื้อ ใหม่มาก ยังมีป้ายอยู่เลย ตัวนี้ไปเที่ยวทะเลได้ไหมวะ นี่น่ารักอะ ตัวนี้ก็น่ารักแต่ไม่เหมาะกับเรา นี่กระโปรงสีเขียว สวยอะ เอาไม่เอา เอาไม่เอา ว้าวไม่ว้าว ว้าวอยู่นะ ว้าวอยู่นะ สวยอะแต่ไม่ใช่สไตล์เราใส่ไม่เป็น เสื้อแขนยาว แขนยาว เสียงกระสอบ เสียงกระสอบดังขึ้นอีกแล้ว กางเกง มันก็ไม่ได้ ชุดอันนี้เหรอ เซ็ตเหรอ เซ็ต อุ้ยเสื้อสีเขียว เขียวแบบพาสเทลสวยนะ เอาไป อันนี้ก็ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา พี่ปั้น ตัวใหญ่ไป ยังไงเนี่ย เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา นี่เสื้อพี่ปั้นได้ ไม่เอา อันนี้ตะข่ายไม่เอา ไม่เอาดีกว่า คนท้องจะใส่ให้ไหมเนี่ย เอาไปก่อนนะ
เดี๋ยวเรามานับกันนะคะทุกคนว่าวันนี้เราจะได้ที่ไหนตัว
ตัวนี้เล็กอะ น่าจะใส่ไม่ได้ ไม่เอา
6
ไม่เอา ตัวนี้ไปเที่ยวทะเล แบบเก๋ๆ
5ตัวนะคะทุกคน ได้เท่าไหร่ไม่รู้ ไปแน่ไปจ่ายตังค์กัน ครบหรือยัง
อันนี้หนักไป ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นของตัวของ H&M นะ
งาน
ตัวนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะ หนามาก อันนี้จะเป็นเสื้อกล้าม ไม่ใช่เสื้อกล้ามเป็นสายเดี่ยว สีดำเซ็กซี่ซูซ่า เหมือนคุณแม่มิวกี้นะคะ อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา ฉันเป็นอะไรกับเสื้อ ลายขาวดำเป็นอะไรไม่รู้ ก็ต้องหยิบ ก็ต้องหยิบ ไม่เอา โอเคค่ะ